ครับ สวัสดีครับ สวัสดียามค่ำคืนนะครับ ทักทายอีกครั้งจาก บ้านดนตรีคีย์บอร์ดคนรักดนตรีนะครับปากพนังนะครับ ครับ เพิ่งมาถึงนะครับผม Korg PA 600นะครับผม ปีนี้เพิ่งได้มาตัวแรกนะครับ นานๆจะได้มาสภาพสวยๆนะครับผม นะครับ สภาพดีครับสภาพดีนะครับ พร้อมใช้นะครับ แล้วก็เวอร์ชั่น 2014 นะครับตัวนี้ จอสดใสเลยนะครับ ของ Korg นี่ก็จะ รูปลักษณ์แบบกระทัดรัดนะครับมนนะครับ ไม่เป็นเหลี่ยมเหมือนยามาฮ่านะครับ ตัวนี้ ก็จะพกพาไปไหนก็ไม่หนักมากนะครับ แล้วก็น้ำเสียงของเขาก็สุดยอดนะครับ ทางภาคเหนือภาคกลางก็จะนิยมใช้ Korg มากเลยนะฮะ ถ้าเป็น Arranger ก็ต้องเป็น PA นะครับนี่ครับตระกูล PA ก็คือมีเสียงและจังหวะ ลง sample ได้นะครับตัวนี้ แต่ถ้าเป็น Synthesizer ก็จะเป็น Quad 1 Quad 2 X5 0 X5D นะครับ ตัวนี้ลงเสียงลงจังหวะเรียบร้อยนะครับ พร้อมใช้งานเลยนะครับผม ใช้งานเลยนะครับ touching ดีนะครับปุ๊บปั๊บเลยนะฮะนี่เห็นไหมครับผม ทำงานได้เลยนะครับ ไปก่อน กล่องสดนะครับผม <coughs> นี่ ครับ นี่ครับกล่องสดแล้วครับ สนใจกิ้งก้างมาครับ 065-112-5849 นะครับ 0814774205 นะครับ กับ Korg PA 600 ครับผม นานๆเข้ามาตัวนึง <coughs> พอดีวันนี้ไอครับ ไม่ค่อยได้คุยกันนานนะครับผมคุยนานไม่ได้ครับไอ ก็ใครสนใจกิ้งก้างมาครับ 065-112-5849 ครับ สนนราคา 20,000 กลางๆนะครับสำหรับ Korg PA 600 พร้อมเสียง sample และจังหวะ แล้วก็มีที่นะครับ พร้อมส่งนะครับ มีกระเป๋าให้ไปด้วยนะครับผมสำหรับ Korg PA นะครับผม ครับผม เสียงดีครับผม หมอลำก็ได้นะครับ บอกเลยครับว่า Korg กับยามาฮ่านี่เขาแข่งขันกันนะครับ เรื่องเสียงเนี่ย หายห่วงครับผม โอเคครับ ก็สมควรแก่เวลาครับไอมา ถามหาอีกแล้วนะฮะ <laughs> สนใจก็กิ้งก้างมาครับ สวยครับ สวยสวยครับ